ต้อยบักม่วงก็นานมาอยู่สูงแท้ โอ้ยต้อยยากแท้ สูงแท้นอ ต้อยบ่ติดนี่แม่ โอ้ยเหลียวบ่เห็น เฮ้ย ปาดพวกนี้แม่ยังไงสิได้โอ้โอ้โอ้คือบ่ได้ สูงโพด ได้เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ มันเหลียวบ่เห็น อือ สูงแฮงโพดเหลียวบ่เห็นเด้นี่เอ้า อือสุกคาต้นอีกต่างหากโอ้ยจั่งไหนติ สอยได้น้อ เอ้า ต้นน้อยๆหนึ่งก็ได้ โอ้ยบ่ได้จักเทื่อ เอา เอา เออได้แล้วล่ะอันนึง เออ สูงโพดสูงโพด เอาเอาเอาเดี๋ยวไปเห็นอีก อืม โอ้ คือพอถึง ไม่ สูงโพดสูงโพดเนาะ เอาก็เสียบบ่ถึงอีกมันสูงหลายก็ได้ อ้าว จังไดสิได้บัดที่นี่สูงแห้งสูง ก็ดอ สอยก็บ่ได้อยู่ โอ้ เดี๋ยวบ่เนาะเอื้อนไผนอมาปีนให้นอ จ้า พูดอ่ะ ต้นบ่ใหญ่เด้ คือสูงมันเลยแกะยากแท้ โอ้ มาแปรเขาดินี่ต้นนี่มาแปรเขานี่ มาทาบกิ่งปีเดียวก็ได้กินซ้ำ ซอยก็ซอยยากเอาเอา โอ้ โชคอนันต์นะนี่ แปรเขาได้ปีเดียวก็ได้กิน ต้นนี้ต้นนั้น บักม่วงอัน ทู ทูอาทู อ๋อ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  เด็ดเอานะจ้า เด็ดเอานะ <laughs> จังค่อยได้มันสวยยาก <laughs> นะจ้า